สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง BalorPunch Channel นะครับตอนนี้เรายังคงอยู่กันในเกม Survivor.io นะครับผมซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาเล่น Challenge สนุกๆกันดีกว่านะครับผมผ่อนคลายกันเล็กน้อยนะครับผมหลังจากที่เพิ่งจะจบไอ้ด่าน 55 นี้ไปนะ chapter ที่ 55 นะตึงเครียดมากเลย <laughs> ไม่ใช่หรอกคือช่วงนี้ผมหมกมุ่นในการผ่านด่านมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็จะอยู่กับการเล่นไอเทมการทำ combo การอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเล่นเซตนี้นะ ผมออกไปเลยนะแท็บตรงนี้แท็บ damage นะอันนี้คือแท็บป้องกันก็จะเป็นแท็บ defense นะครับผมก็คือเขาเรียกว่า try defense try damage นะครับผมสองฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะมีในส่วนของ damage เนาะจะมี ไอเทม อาวุธนะครับอาวุธก็จะเป็นกระบองนะกระบองไม้เบสบอลนะครับผม แล้วก็มีสร้อยนะครับผมมีสร้อยตัวนี้นะครับผม เป็นสร้อยเครื่องรางเขาเรียกว่าเครื่องรางทันสมัยนะครับผมอันนี้เป็นภาษาไทยเนาะ นะครับผมก็จะมีตัวนี้ด้วยครับผม ปกป้อง ป้องกันข้อมือแวววาวนะครับโอเคนะผมจะพยายามใช้เป็นภาษาไทยนะเพราะว่า ภาษาไทยนี้มันคนใช้เยอะนะครับคนเขาใช้เยอะก็จะพูดอย่างนี้ดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายนะครับไอเทมนะครับก็คือเซตเนี้ยที่ผมจะเล่นเนี่ยจะเป็นเซตเกี่ยวกับพวกกระเด็นนะครับ เนี่ยจะเล่นไปทางกระเด็นนะพวกนี้พวกกระเด็นนะ มันจะมีอะไรกันมันมีไหม ไอเทมที่เกี่ยวกับการกระเด็นก็ มีไหมใช่ไหมมีเสื้อไหมไม่ใช่เสื้อนี่ ไอตัวเกาะตัวนี้มั้งครับนี่ครับผม ชุดเกราะป้องกันนะครับ ชุดเกราะป้องกันนะตัวนี้ก็ ชุดตัวนี้มันเพิ่มอะไร ตัวนี้มัน คืนชีพนะครับเพิ่มพลังโจมตีนะ โอเคส่วนตัวนี้จะปล่อยกัมมันตรังสีเมื่อฮีโร่โดนโจมตีนะครับผมเพิ่มระยะ แล้วก็กระเด็นถอยหลังนะครับลองดูนี้ก็ได้เนาะเราลองเล่นตัวนี้ก็ได้ครับผม ติดตั้งครับผมแล้วก็เอาเสื้อตัวนี้ย่อยออกครับผมทำการ reuse นะฮะ ไม่ใช่ทำการรีมันออกครับผมแล้วก็ไปเพิ่มให้กับเกาะตัวนี้ครับผม โอเคครับพอเราเพิ่มก็จะเป็นเซตประมาณนี้นะแต่ว่าเข็มขัดผมก็คิดว่า จะใส่ตัวนี้ดีไหม นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเราเล่นเซตนี้ดีกว่านะทุกคนนะเล่นอย่างนี้ดีกว่านะครับผมโอเคตามนี้นะครับเราไปดูกันที่เทคดีกว่านะครับ เทคนะครับผมตรงนี้เทคแน่นอนว่าผมจะเล่นตัวโดรนแน่นอนเพราะว่าทำ damage ได้แรงซึ่ง damage เราจะบางลงพอสมควรนะครับ กระเด็นโอเคนี่เลยครับผมนี่โครงสร้างเสริมพลังนะโครงเสริมพลังตัวนี้นะครับผมคือกงจักร guardian นั่นเองนะครับผมมันจะทำให้กระเด็นนะ กระเด็นเป็น2เท่าเห็นไหมครับนี่กระเด็น2เท่าเลยนะครับโอ้โหดีมากเลยนะ คราวนี้มีอะไรอีก damage มันมีกระเด็นอีกไหมอันนี้ก็ เหมือนกับว่ามันมีกระเด็นนิดนึงนะถ้าจะไม่ผิดนะผมจะไม่ผิดนะตัวนี้มีกระเด็นนิดนึง มีอะไรแทนที่ได้บ้างไหนดูซิผมจะเล่นเป็น นี่ครับนี่ตัวกระเด็นเลย <laughs> มาแล้ว it is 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 นะฮะ it นะครับผม it นะ ตัวนี้กระเด็น สายฟ้านะที่ผมจะเลือกเป็นสายฟ้าดีไหมอ่ะ มันก็ไม่ค่อยมีของที่มันจะทำกระเด็นนะ แต่ผมขอเลือกเป็นสายฟ้าเพราะว่า สายฟ้าเนี่ยมันจะ ลด cooldown นะครับซึ่งเราก็มีไอ้เครื่องรางลด cooldown อ่ะ เราก็ใส่ตัวนี้ลด cooldown ไปด้วยเนาะ ในส่วนโดรนนี้ไม่เปลี่ยนแน่นอนนะครับผมส่วนตัวนี้จะเป็นอะไรดีอะเดี๋ยวเราดูก่อน เอาเป็นไฟไหมเป็นไฟไหมหรือว่าไงดี ผมดูแล้วนะผมจะเล่นเป็นฟุตบอลดีกว่านะครับผมน่าสนใจมากๆเลย ฟุตบอลนี่มันจะเพิ่มเป็น damage นะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเพิ่ม damage ฟุตบอลเป็น 30% นะครับ อันนี้เพิ่มอะไรเลเซอร์ทำ slow เฮ้ยเลเซอร์ก็ดีเหมือนกันนะ โอเคครับเอาเป็นเลเซอร์ดีกว่าเนาะเลเซอร์มันจะ combo คู่กันกับตัวนี้พอดี นะครับก็คือใช้ไอเทม EVO เดียวกันนั่นเองนะครับผม เป็นลูกบาศก์พลังงาน <laughs> นะครับ คราวนี้ ถุงมืออันนี้มันลด cooldown นะลด cooldown นะเมื่อ200ตัวลด 2% นะสูงสุดอยู่ที่ 10% นะครับแล้วก็ลด cooldown เพิ่มอีก 30% นะ ตัวนี้เครื่องรางทันสมัยคราวนี้มาพูดถึงข้อมือแวววาวข้อมือแวววาวนี้จะไม่เกี่ยวกับการกระเด็นแต่ว่าจะเป็นการทำ damage หมู่มากกว่านะครับ ก็จะเป็นถุงมือที่ใช้ในการ ฟาร์มนะถุงมือฟาร์มเราเรียกง่ายๆเนาะถุงมือฟาร์มไปฟาร์มพวกมอนฟาร์มเงินฟาร์มอะไรนะครับ เนี่ยครับทำ damage ระเบิด monster นะระเบิดนะครับ damage ระเบิดของ monster ที่ตายเป็น2เท่านะครับ ซึ่ง ก็พยายามทำให้มัน damage ทั่วๆนะครับมันจะได้ตายเร็วๆนั่นเองนะครับเพราะว่า damage เราน้อยเห็นไหมเมื่อกี้ 8,000 ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 7,900 แล้วนะครับ เนี่ยเพราะว่าเราเปลี่ยนไอตัว อะไรนะ ตัวสว่านนะผมเปลี่ยนตัวสว่าน damage เลยลดลง โอเคก็ตามนี้นะทุกคนนะตามนี้เลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายเยอะแยะ นะครับเลยใช้เป็นตัวนี้ก็เดินเกมยากนิดนึงนะสำหรับการเล่นกระบองนะถ้าเกิดไม่ใช่กระบองสีแดงนะ เป็นไม้เบสบอลสีแดงนะครับผมสีแดงมันตีอ้อมตัวเป็นวงกลมนะ ซึ่งดีมากๆแต่อย่างว่าครับผมตอนนี้ผมยังไม่มีนะกำลังปั้นอยู่นะทุกคนนะ ถ้าปั้นเป็นสีแดงได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราเล่นเป็นกระบองสีเหลืองไปก่อนสีทองไปก่อน <laughs> สีทองไปก่อนนะฮะ กัมมันตรังสีอันนี้มันทำให้ผักเนาะเดี๋ยวเราลองเล่นดูครับส่วนที่ผมจะเล่นเป็นด่านทดสอบหรือ trial นะครับผม ด่านทดสอบก็จะเป็นด่านที่33นะหาดน้ำตื้นนะเพราะว่า เราเล่นตัวนี้มันจะได้ มันได้ gem นะครับนี่ผมจะเล่นเอา gem 200นะครับบางคนเล่นไปไกลแล้วแต่ผมก็เพิ่งจะเล่นนี่แหละ ผมเล่นจบด่าน55แล้วก็มาเล่นด่านนี้ต่อเลยนะครับเข้าไปเลยครับผม สนุกสนุกครับผมถ้าเสียงดังเกินไปเดี๋ยวผมขอปรับเสียงสักหน่อยนึงแล้วกัน ปรับเสียงลงนะครับผม นี่ ให้ได้ยินแต่เสียงเอฟเฟกต์นะครับผมนี่ฟัน ตรงนี้ผมขอเป็นโดรนก่อนนะเพื่อเพิ่ม damage นะเพราะว่า ยังไงมันก็ต้องได้ damage แล้วครับผม เฮ้ยมันมีอันนี้ด้วย อันนี้ก็จะมีกระเด็นเนาะแต่ว่าขอ refresh ก่อนนะครับผมเพราะว่าหาสิ่งที่ต้องการก่อนอ่ะ damage ไปก่อน มันตีใกล้เห็นไหมจะใกล้กว่าดาบ S นะ กระบอกมาครับ ได้กงจักรจะดีมาก โดนขาวมา โอเค รีบฟาร์มครับรีบฟาร์มตอนนี้รีบฟาร์มก่อนนะ เฮ้ย มาอย่างนี้เหรอ ผมเอาไปเลเซอร์ก็ได้อะ กงจักร guardian มาเลยจะออกครับผม โยตีไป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  มันก็เร็วอยู่นะครับผม ฟาดเร็วอยู่นะ ตีครบ200ตัวก็ได้ damage นะ มาอันนี้มาก่อนเลย สายฟ้านี่ยิ่งเลเวลสูงมันนับเป็นเลเวลเนาะใช่ไหมเพิ่ม1ใช่ไหมวะ <laughs> เอามาแล้วแหละ เพิ่มสายฟ้าเพิ่มบวก1ต่อเลเวลนะครับเฮ้ยเกาะไม่ได้ใช้แล้วใจเย็นเราใช้น้ำดาบ S <laughs> เกือบลืมไง มาครับปึ๊บปึ๊บโอ้โดนตีครับผม โดนตีมันก็จะมีเหมือนกับมีโล่ป้องกันนะใช่ไหม หรือเปล่าก่อน <laughs> โอเค ไอ้กระบองนี้รู้สึกว่ามันจะใช้เป็นคัมภีร์ฟิตเนสหรือเปล่า สมุดฟิตเนสหรือเปล่าในการเพิ่มนะเพิ่มไออีโวการอีโวถูกต้อง ขออภัยนะพูดผิด การอีโวนะครับผม คัมภีร์ HP นะครับตรงนี้เหรอ ว้าแย่เลยนะผมแย่เลยไม่มีของเลย ไม่ได้ใช้สักอย่างด้วยนะครับผมเอารองเท้าวิ่งเร็วดีกว่านะสำคัญ รองเท้าวิ่งเร็วนะครับผมเชื่อไหมว่าบางคนมองข้ามเขานะ ผมว่าหลายคนก็อาจจะมองข้ามนะรองเท้าวิ่งเร็วนี่สำคัญจริงๆเลยนะเวลาเราวิ่งหนีบอสวิ่งอะไรเงี้ยบางที damage มันค่อนข้างระยะกว้างงี้เราหนีได้เร็วนะครับ ทั้งหนีด้วยทั้งวิ่งหาบอสด้วยวิ่งเก็บวิ่งเคลียร์มอนอะไรเงี้ย คุ้มมาก เมื่อกี้น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของชุดเกราะหรือเปล่า เป็นกำลังตรังสีแล้วก็ผลักปุ๊บออกไปอย่างเงี้ย กงจักรผู้พิทักษ์มาแล้ว คุณ guardian ของผมเอง เฮ้ย elite boss ก็มาครับผม มันจะดันไปได้ไหม เฮ้ย โดนผลักโดนผลัก ผลักไปผลักไป นี่ อ้าว ได้มาครับ ขอสัก3ได้ไหมสาธุครับ สาธุด้วยกันครับ1 2 3สาธุได้1จริงๆด้วย อยากจะร้องไห้ อ้าว มาดิ ได้อะไรครับ ได้เลเซอร์ครับ เลเซอร์มันทำ slow ดีมากครับผม ทำ slow ต่อไป slow ไปด้วยผลักไปด้วย รับรองถึงตัวเรายากครับผม <laughs> เซตนี้นะ แต่ข้อเสียคือช่วงนี้ก็ทำใจนิดนึงนะครับผม มี EVO ตัวนี้ด้วยจะเอาอะไรดีเอ่ย ผมไม่เอา เอานี้ครับผม นี่ โอ้ผลักอย่างนี้เลยครับผม เหมือนฟองน้ำนะทุกคน มันเหมือนฟองน้ำ มันเหมือนกับฟองอากาศวุบออกมา แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ดีอยู่ครับ อาจจะช่วยชีวิตเราได้ก็ได้นะ อย่ามาจูบฉันเจ้าแมวเหนียวโอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จะเป็นนางแมวยั่วสวาดเนี่ย ไม่ต้องมายั่วฉันเลยนะ ซอมบี้กำลังมาเว็บต่อมาครับผมอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วนะฮะ นี่ครับผมมาแล้วครับ ตัวแม่เหล็กตัวแม่เหล็ก คุบไปดีดีกระจายเข้ามาใกล้เหรอ เจอฟองน้ำสปอนบ๊อบ เนี่ย ฟองน้ำฟองอากาศฟองอากาศนะฮะ ดันออกเลย บึ๊บเนี่ยโดนตีว่ามันเอาออกเลยไม่โดน damage ใช่ไหม นี่ ลด cooldown ลด cooldown สูงสุดที่10เนี่ย cooldown มันเริ่มลดอันนี้ผมเลยต้องเอาเป็นระยะนะทุกคนนะสำคัญสุดๆเลยระยะนี่ผมโคตรชอบนะยิ่งระยะไกลแบบกระเด็นไปไกลไม่ต้องมาเข้าใกล้กันเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยว guardian ครับผมเดี๋ยวกงจาก guardian เดี๋ยวได้ถุงมือจุกกู้ก่อนแล้วก็ ปรับนิดนึงนะทำให้มันแบบ EVO ก่อนเป็นขั้น EVO ก่อนก็น่าจะสุดยอดแล้วยืนสบายนะครับ พี่เน้นยืนสบายนะ <laughs> เน้นยืนสบายได้เองดีครับ ปึ๊บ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 ผีโคนมาแล้วผีโคน ก็ปิวอยู่นะผีโคนก็ปิวอยู่นะครับผมไปได้อยู่ ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นเม็ดฟ้านะตอนนี้ยังเม็ดเขียวอยู่เลยทุกคน เม็ดเขียวอยู่เลยทำไงดีเนี่ยโอ้เรเซอร์มา โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรครับเนี่ยนี่ครับผม มันก็ครับนี่อ่ะมาแล้วเต็มเลยนี่พักไป ถ้าเป็นสีแดงนะผมบอกว่าเรายืนง่ายกว่านี้แบบสุดๆเลยนะครับมันจะตีอ้อมตัวเลยนะไม่ต้องหันหน้าไปไหนมาไหนนะครับผม ง่ายมากๆโอ้โหมี2อันแล้วโห มาแล้วครับผมมาแล้ว2อันบอสตัวแรกยังไม่โผล่เลยนะครับผมรอบอสตัวแรกอยู่นะเนี่ย นะเอาไปเหยียบเลือดซะงั้นได้เนื้อมางั้น โอ้เสียดายจริงเลยเมื่อกี้ว่าจะเก็บไว้ก่อน ไม่เป็นไร ลูกผู้ชายพันแท้พันเทียมบอสมากดเลยครับผมเริ่มเลย ได้ damage มาก่อน นี่เราต้องเอา damage ตัวนี้ด้วยนะทุกคนนะ เรเซอร์มาครับ โดรนครับ เรเซอร์ก็ได้ครับ ตีไปครับ อย่าเพิ่งปล่อยให้เขานะเขาติดเรียบร้อย ติดอย่างนี้ก็หวานดีครับปล่อยแช่เลยครับ คือโอกาสที่มันติดมันก็มีนะครับผมแล้วก็ บอสมันติด bug ครับผมอย่างเงี้ยบอสติด bug นะครับ เนี่ยอย่างนี้เรายืนแช่สบายแล้วก็ฆ่าง่ายๆเลยครับผม แล้วเดี๋ยวบอกว่าพี่ทำได้ยังไง คือมันก็มีโอกาสเป็นนะครับผมกับโอกาสไม่เป็นก็มีเหมือนกันนะ ครับผมไม่ใช่ว่ามันจะเป็นตลอดนะครับแต่ว่าถ้าเล่นในคอมอันนี้เคล็ดลับนะครับผมถ้าเราเล่นในคอมพิวเตอร์แบบอีมูแบบผมเนี่ยมันโอกาสติดสูงมากนะครับผมติดสูงมากแล้วก็ติดบ่อยมาก แต่ว่าด่านที่ผมเล่นพวกด่าน55หรือด่านอะไรเงี้ยผมค่อนข้างจะเล่นในโทรศัพท์นะเพราะว่ามันจะลื่นกว่า นะครับในคอมมันไม่ค่อยลื่นหรอกแต่ว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้แบบเมื่อกี้แหละบอสมันจะแล้วก็แบบ ติดบั๊กไปอย่างนี้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอามาก่อนเอามาก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเผลอกดไปโดนแม่เหล็กก็ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ได้รองเท้าเองเหรออยากได้ guardian จังเลย guardian กับระยะคือ the best มากๆครับผม ตรงนี้ต้องหาสมุดหนังโป๊ก่อนนะทุกคนนะ <laughs> ขอโทษดี <laughs> สมุดหนังโป๊เหรอเนี่ยสมุด18บวกโดจิน นะฮะเอามาอีโว ค้อนตะบองของเรานะฮะ เอ้ย ระยะกับอุ้ยลังเลจังเลยอ่ะมีแต่ของดีๆ <laughs> บ้าเราเห็นอย่างนี้นะผมเอ้ยอันนี้ก็ใช้นี่อย่างเงี้ยไอ้แก๊สก็ใช้โดนขาวก็อยากได้ทำไงดีครับผมแต่ว่าไอ้ดาวมันมาตรงนี้ครับไม้เบสบอลครับผมดาวจะเต็มแล้วก็เอาไม้เบสบอลให้มันเต็มแล้ว เราอย่าลังเลมากครับผมเพราะว่าอันไหนที่มันใกล้เต็มก็ทำให้มันเต็มไปก่อนนะครับ ถ้าเราไปเลือกอันไหนอันนึงแบบยังค้างๆคาๆอยู่อย่างเงี้ย damage มันไม่สุดสักทางครับผม นี่เห็นไหมโอ้โหโอ้โห โอ้ยปิวกระจายปิวกระจายลูกเพเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหปิวปิวดิปิวไปดิฟาดรัวๆฟาดรัวๆปิวปิวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย damage ก็เวอร์ไหม damage ก็เวอร์ด้วย อันนี้เป็น มันก็ดีนะมันก็ดีผลักไปเรื่อยก่อนแต่ถ้าเกิดแบบว่าอยากยืนสบายอยากยืนสบายกว่านี้ก็ต้องให้ guardian มัน evo ก่อนนะ ตรงจาก guardian evo นี่แบบสบาย โดนมาแล้วโดนมาอีกแล้ว ผมโดนเล่นอีกแล้ว เขาเก็บไปตอนนี้ต้องรีบเก็บ ต้องรีบเก็บ เฮียเป็นไงล่ะ โป้งแตกหมด อย่าเข้าใกล้มากอย่าเข้าใกล้มาก เอา จะเต็มแล้วเหรอ เฮ้ยผมได้สายฟ้าอย่างลูกบากพลังงานตอนนั้นไม่ได้เก็บเนาะลืมไปนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอบหน้าก็ได้ ขึ้นบนไปเลย เดินไปเลยเดินหน้าเต็มตัวเดินไปเลยเดินหน้าเต็มตัว งูมาแล้วเหรอ งูมาแล้วเหรอเนี่ย ผมมาแค่นี้ก็พกงูมาด้วยไอ้ยาเฮ้ย ได้มาเลยขอดูดหน่อยดูดงูหน่อยไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็นๆใจเย็น นี่กงจักกงจัก โดนขาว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 เป็นกงจักมา guardian ฉัน นี่เป็นไง guardian เท่าไหร่ละห้าลูกแล้วใช่ไหม ได้5วงมาแล้วมา ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ กระดึบกระดึบเห็นไหมนี่จะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว เดินสบายแล้วเนี่ย โหงูเยอะนะเนี่ย คนอะไรงูเยอะจัง ระเบิดไปหน่อยไหมงู โป๊ะ หมดคณะ นี่ เอาเฮ้ยเปิดเว็บต่อไปแล้วนี่ ดูดิ cooldown แบบ คุณดูให้สังเกตนะสังเกตดูไม้เบสบอลผมนะมันฟันรัวๆเลยอ่ะ มันทุบแบบปัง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 เลยเห็นไหมครับผม เห็นไหมบอกว่าลด cooldown มันดีอย่างนี้ละคราวนี้มันจะมีลูกบาศก์พลังงานนี่ลด cooldown อีกอ่ะไม่พลาดบอกเลยทุบรัวๆคือแบบชั้นนอกชั้นในอ่ะอารมณ์มันมีกงจักร guardian แบบชั้นนอกชั้นในอะไรเงี้ย ทุบได้เรื่อยๆครับทุบได้เรื่อยๆ เดี๋ยวลงไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ หาแม่เหล็กเพิ่มก็ได้ครับ เจอแม่เหล็กก็กดไปเลยนะ กดไปเก็บเอาเลย ระเบิดเหรอจัดไปสิระเบิด ทุ่นแรงได้เยอะ ลืมแล้ว <laughs> ลืมแล้วแม่เหล็กอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสมาว่ะ ไออะไรนะ elite boss ป้อมตอร์ปิโด ตายยากอยู่เหมือนกันนะ บอสตัวนี้มันไม่โดนผลักนะครับผม ไม่ตายทีวะ อึดจังลูกพี่จะอึดไปไหนนี่ไปสักที่ไหนมาเนี่ยอาจารย์โคงเหรอ โอ้อึดจริงๆตายแล้วขอดูหน่อย มาคราวนี้เราทุกคน มาสุ่มกันนะรถไฟนำโชคครับผมตรงนี้ก็สุ่ม slot machine อ่ะ ขอให้ได้3สาธุสาธุสาธุ อะไรก็คุ้มนะทีนี้มาเลย โอ้โหเต็มแล้วเต็มแล้วเครื่องปล่อยไฟฟ้าเต็มแล้วแต่ว่ามันยัง อีโวไม่ได้มันต้องได้เครื่องลูกบาศก์พลังงานก่อน นะครับ มันเป็นเครื่องลด cooldown แหละเอาง่ายๆ พักให้หมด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  โคตรรัวโคตรรัว เฮ้ยผมก็ลืมไว้ไหนนะไอ้ อะไรนะไอ้ แม่เหล็กผมอยู่ไหนวะ ลืมมาด้วยเนี่ย จะดูดกันยังไงเนี่ยอยากดูดคุณมากเลย อีกแล้วเหรอเฮ้ยเราจะเจอกันบ่อยไปแล้วนะพี่นะ โอ้โยนสีเหรอใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เอ้ามันเด้งขึ้นเหรอตายแล้ว ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมันลดน้อยเลยเลือด ตายซะงั้นครับผมโห ผมไม่มีตายเกิดไงอ้าวเรียบร้อยอย่างเงี้ยเรียบร้อย เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ระวังมันหลุดบั๊กเลยนะให้สังเกตดีๆนะครับ หลุดบั๊กมานี่ก็ซวยเหมือนกันนะครับผม ว้าวชื่นใจ กินน้ำเลยผม อ้าวหลุดบั๊กตอนไหนวะ <laughs> มันหลุดบั๊กตอนไหนวะเนี่ย อ้าวไม่นะ อ้าวติดบั๊กงี้ก็หวานนะครับผมหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบไอ้จะไปอุ้ยหลุดตอนไหนวะเนี่ยอ้า <laughs> หลุดบั๊กเฉยเลย หากินกับบั๊กกันตอนนี้หากินกับบั๊กนะโอ้ยจะโหจะเฮ้ยจะเฮ้ยตกใจตกใจตกใจหมด เนี่ยมันชอบล่อเราอ่ะเขาล่อเราครับแล้วได้เกือบเนี่ยเล่นกันอย่างนี้เล่นกันงี้ได้ไง สนุกดีเว้ย <laughs> โอ้ชิ้นเดียวเอง ได้ถังแก๊สเพิ่มพลัง <laughs> ถังแก๊สถังไนโตรเจนไฮเจนไฮโดรเจนไฮเกลนอะไรช่างมันก็เถอะขอกดหน่อยแล้วกันไม่ได้กดเลยเมื่อกี้นะไม่ได้เอาไอ้แม่เหล็กเลยขอดูมาหน่อย โดรน โดรนให้มันเต็มละโดรนให้มันเต็ม อ้าวโดรนเต็มแล้วเรียบร้อยงานนี้ นะครับผมตรงนี้ก็เมื่อโดรนเต็มแล้วเราเอาตัวนี้ เขาเรียกอะไรนะลูกตู้เรียนฮะลูกตู้เรียนของเรานั่นเอง คราวนี้เราต้องหาลูกบากพลังงานแล้วนาทีนี้ เอามาไว้ในครอบครองก่อน ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง passive ของเรามีรองเท้าเนี่ยมีแก๊สระยะนะฮะ แล้วก็มี damage ยังขาดลูกบาศก์พลังงานนะครับ แล้วก็สมุดหนังโป๊นะครับ แขนจุกกู้เนี่ยยังไม่ได้ โอ้โหโอ้โหเฮ้ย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 มันเยอะจังเลยวะ เท่าไหร่ก็ไม่กลัว เท่าไหร่ก็ไม่กลัว มาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห มากับเขาได้เหรอนั่นน่ะ เฮ้ย แขนจุกกู้มาแล้ว ใจเย็น ค้างครับ ถึงกับค้าง ทุกคนถอยไป ถอยไปนะ ถอยไปนะ ผลักไว้ผลักไปออกแล้ว ฉันออกมาได้แล้ว ตาย บอกเลยว่าตาย โคตรเยอะ นะคราวนี้ขอดูหน่อยดิว่าเราจะได้อะไร อุ้ย มาเลย มาเลย โอ้ย อย่างนี้ได้ 100% ครับผม กงจาก guardian 100% ขั้น EVO โอ้ถึงกระแหลกนะทุกคนนะ ถึงกระแหลกกันนะไหม เนี่ยเล่นในคอมมันเป็นอย่างนี้แหละ แหลกตลอด อยากให้เธอมาสัมผัส สัมผัสกงจักรสุดน่ารัก โป๊ะไปหนึ่งที มีแม่เหล็กเพิ่มไหมเนี่ย เอาแมวก็มาวะเฮ้ย นั่นไง อีลีทบอสอีกตัวหนึ่ง ปล่อยเลย โจมไปอ่ะโจมไป เลเซอร์เราก็ยังไม่ได้ใช่ไหมมันไม่ครบเนาะเหลืออีกกี่เวลเนี่ย ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆก่อนไปเรื่อยๆก่อน อีโวไปทีละอย่างนะ ไม่มีขีดเลือดแล้วดูไม่ออกเลยนะว่าจะตายตอนไหนเนี่ย ตายยากจังเลยอ่ะ นั่นแหละนั่นแหละไปถอยไปพวกนาย พวกนายถอยไป เก็บแล้วเนี่ย มาคราวนี้ก็3นั่นแหละรองเท้า <laughs> อยากร้องไห้รองเท้า5ดาวซะด้วย เฮ้ยไปดิไปดิขยับดิเดิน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 ดิเดินเดินหน่อยเดินหน่อยเดินก็ได้อ่ะเดินเองก็ได้อ่ะเดินเอง โอ้โหโดนเสียเลือดไปตั้งเยอะเมื่อกี้ไม่ยอมเดินน่ะกดเดินไม่เดินน่ะ คือไรก่อน คือไรก่อน damage มา damage มา damage มัน combo คู่อยู่แล้วทุเรียนทุเรียน ทุเรียนทุเรียน <laughs> นี่ลูกบากลูกบากพลังงาน นี่นะลูกบากมาเลย ทุเรียนทุเรียน ทุเรียนทุเรียน ออกบ่อยนะทุเรียนเนี่ย ไป ทุเรียนก็มา ต้องเดินหนีครับมันแหลกแล้วมันไม่เดินให้ผมเห็นไหมไม่เดิน กดไม่เดินเลยนะกดไม่ค่อยเดินให้ พอมันแบบทรัพยากรมันกินเยอะ เนี่ย ต้องหาทางไปเรื่อยก่อนนะ มีระเบิด2จุดนี้น่าจะได้เล่นนะครับ ได้เล่นโป๊ะดิโป๊ะดิ นั่นแหละเจอระเบิดเข้าไปเป็นไงหงายท้อง มาขอลองดูหน่อยอันนี้13นาทีเอ้ย14นาทีแล้วเนี่ยนะ ไอ้ไม่ใช่3อะ เลเซอร์ก็ได้แล้วครับ คราวนี้หวานเจี๊ยบเจียบชาบ ลงล่างเลยทุกคน โคตรแหลกผมบอกเลยว่าโคตรแหลกเล่นในคอมแล้วมันแหลกมาก สเปคมันดึงกันเยอะ ระเบิดอีกทีนึงดิ เพื่อความเป็นสิริมงคล โอเช โอ้โหได้มาเยอะเลยนั่นน่ะ ดูดขอดูดหน่อย ขอดูดหน่อยนะเธอ ฉันขอดูดเธอหน่อยนะปึ๊บ นี่เลยขึ้นมาแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวสมุดเฮ้ยเจอสมุดเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวรีบกดไปหน่อยมือไวโอ้โหสมุดหายเลยเมื่อกี้ สมุดหายไม่ได้เอ้ยไม่ได้อัพเลย ฉันจะต้องเล่นสมุด ไม่ได้ <laughs> หายไปไหนวะ สมุดหายไปหมดแล้ว มันจะหมดเวลาแล้วเนี่ยไม่ได้สมุดเลย เฮ้ยบ้านะคุณบ้าไปแล้ว คุณทำอะไรกับผมนี่ไอ้คุณโอ้ ปู นี่ครับผม มันไม่กระเด็นนะผมบอกผมย้ำเลยนะว่ามันเคลียร์ลูกน้องได้นะแต่ว่าเคลียร์หัวหน้าไม่ได้นะครับผม <laughs> เฮ้ยตาย เคลียร์หัวหน้าไม่ได้นะทุกคนนะเพราะว่าไอ้ตัวบอสเนี่ยมัน ไม่กระเด็นนะครับผมเอฟเฟกต์กระเด็นไม่ได้มีผลอะไรกับมันเลยนะฮะตอนนี้เอฟเฟกต์ damage เท่านั้นนะ ที่จะเอาให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ ก็จบแค่นี้ครับผมสำหรับบอสเมื่อกี้ตายโง่ๆนะครับผมก็คือเอาขำๆไปแล้วกันนะ เดินยากมากนะครับเล่นในคอมเดินยากมากนะครับมาดู damage กันดีกว่าเนาะ ก็ทำได้เยอะนะครับสำหรับไม้เบสบอลนะแล้วก็ตัวโดรนนะครับผม พวกนี้คือตัว top อยู่แล้วนะครับทำ damage เนาะแล้วก็ supercell ตัวปล่อยสายฟ้านะครับก็ทำได้ดีมากนะครับอันนี้เป็นตัวรังสีมรณะนี่เป็นตัวเลเซอร์นะครับเลเซอร์ถือว่าทำได้ดีอยู่แล้วนะครับตรงนี้ผมเชื่อใจได้เลยไม่ต้องห่วง <laughs> ส่วนตรงนี้เป็น Tri Defense นะครับผม Tri Defense ก็คือป้องกันนั่นเองนะครับไม่ต้องห่วงเรื่อง damage เราไม่ต้องไปซีเรียสกับ damage นะที่ทำได้ คือทำอย่างเดียวก็คือกระเด็นนะครับกันเราให้แบบโดน damage น้อยที่สุดก็พอนะ ตัวนี้จะมี อันนี้จะเป็น missile ถ้าเป็น missile จะเป็นโจมตีใช่ไหมเอ้ยไม่ป้องกันเหมือนกันเป็น Tri Defense เหมือนกันครับผมอันนี้จะเป็น Tri Defense เหมือนกันนะทุเรียนนะครับผม ก็ถือว่าดีไปนะครับสำหรับเซตนี้ก็สนุกดีแต่ว่าผมก็ลืม EVO ตัวนี้ด้วยครับเมื่อกี้โอ้โหนิดเดียวเองไม่น่าเลยนะทุกคนนะพลาดไปแค่นิดเดียวเองนะครับน่าเสียดายมากๆครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาว่ากันใหม่แล้วกันเนาะไม่รู้ว่าจะทำอีกตอนไหนนะอันนี้หรืออาจจะรอให้ไม้เบสบอลนี่เป็นขั้นสีแดงหรือยังไงก็ไม่มั่นใจนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคน ดูคลิปได้อย่างสนุกเพลิดเพลินนะครับผมแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ